ปีนี้เราสร้างบารมีกันได้ทุกวันเลย ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาไหนใครทำสามอย่างนี้ครบถ้วนวันนี้ยกมือสิจ๊ะ อย่างให้ได้นะจ๊ะ
ครับ
เนี่ยทานศีลภาวนา ทานทำให้รวย
รวย
ศีลสวย ภาวนา
ฉลาด
ฉลาด รวยสวยฉลาดก็เอาแล้วเนาะ
ครับ
เป็นอุปกรณ์ในการสร้างบารมีมันยิ่งยิ่งขึ้นไป ในภพชาติกันต่อๆกันไป รวยฉลาด แต่ขี้เหร่ไปไงมันจะไปเอานะ
ไม่เอาครับ
ฉลาด รวยขี้โลภก็ไม่เอา
ไม่เอา ครับ
ต้องรวยสวยฉลาด
ครับ
สมปรารถนาทุกสิ่งเลยนะ
ครับ
ทานศีลภาวนานี่แหละ จะทำให้สิ่งที่เราอยากได้สมหวังดังใจเลย ทานศีลภาวนานี่ถ้าอยู่เฉยๆแล้วมันมีมาได้ไหมเนี่ย
ไม่ครับ
อยู่ดีๆก็ หล่นตู้มลงมาทับเลย รวยสวยฉลาดเนี่ยหล่นตู้มมาทับเลยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับ
ต้องทำจ้ะ โลกใบนี้เนี่ยเป็นโลกของการกระทำต้องทำจึงจะได้ ไม่ว่าทำเล็กทำน้อยทำปานกลางทำใหญ่ดีหรือชั่ว ล้วนมีผลทั้งสิ้น ดีก็มีชั่วก็มี เนี่ยเล็กๆน้อยๆถ้ายังอยู่ในภพสามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ เป็นเทวดาพรหมรูปพรหมหรือ จะอยู่ในภพภูมิไหนใน ภพสามนี่ล้วนแต่ ตกอยู่ในกฎแห่งกรรม กฎไตรลักษณ์ทั้งสิ้นเลยไม่มีเว้นเลยแม้แต่คน ตั้งแต่พระราชาจนยาจก อยู่ในกฎแห่งกรรมหมด ต้องหลุดจากภพสามไปนั่นแหละ พ้นแล้ว หลุดจากภพสามไม่ได้จึงจะพ้นจากกฎแห่งกรรมกฎแห่งการกระทำพ้นจากกฎของไตรลักษณ์ความไม่แน่นอนความเป็นทุกข์ความไม่เป็นอิสระไม่เป็นตัวตนที่แท้จริงเพราะฉะนั้นเมื่อเรายังอยู่ใน ภพสามนี่เราก็หนีไม่พ้นนะจ๊ะเรื่องกฎแห่งกรรมจะดีไซน์ชีวิตอย่างไรก็เอา แล้วแต่เราเราไม่ใช่พรหมลิขิตหรือใครลิขิตพรหมก็ลิขิตไม่ได้ใครก็ลิขิตไม่ได้เราเองนั่นแหละเป็นผู้ลิขิตจะออกแบบชีวิตยังไงก็แล้วแต่เรา ทำกายทำวาจาทำใจให้มัน ใสๆได้ผลที่ออกมามันก็ใส